สวัสดีครับ TALK กะเทอ อี พี นี้ฮะเราจะมาสัมภาษณ์น้องแจนฮะจะได้น้องรู้จักกับน้องแจนเนาะว่าน้องแจนเป็นใครและคนหลายคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องเป็นอย่างดีนะครับเพราะน้องเนี่ยได้ประกวด RMUTR Star สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันเลยดีกว่า
Three, two, one.
สวัสดีครับน้องแจนเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่ออะไรครับผม
ชื่อนางสาวอนิตาแก้วใสค่ะ ชื่อเล่นชื่อแจน อยู่คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีค่ะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนและนวัตกรรมการสื่อสารค่ะ
อืม พี่รู้มาว่าแจนเนี่ยมีฉายาเหมือนกัน
ใช่
ฉายาอะไรเอ่ย
แจนใสค่ะ
ทำไมถึงเป็นแจนใสล่ะฮะเริ่มจากอะไร
เพราะว่าเออหนูตั้งชื่อไอจีค่ะ แล้วทีเนี้ยเพื่อนช่วยคิด
อ่า
แล้วเพื่อนเห็นหนูนามสกุลแก้วใส มันก็เลยบอกว่าให้เอา เอส เอ ไอ มาเติม
อ่าก็เลยเป็นแจนใส
ใช่ แจนใส
อ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาถามประวัติดีกว่า แจนเป็นคนที่ไหนคะเอาตั้งแต่เกิด เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
หนูเป็นลูกครึ่งอีสานพ่อเนี่ยเป็นขอนแก่น
อ่าลูกครึ่งอีสานอ่า
แม่เป็นอำนาจเจริญค่ะ แต่หนูที่เกิดอำนาจเจริญ
อืม
เกิดที่อำนาจเจริญ
แล้วตอนนี้ทำไมถึงมาอยู่ที่ตรงนี้เอ่ย
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ย้ายมานี่
ย้ายทำงานที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วถามคำถามต่อไปเนาะทำไมเราถึงเลือกเรียนที่มทรรัตนโกสินทร์เนี่ย
อ่า อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือใกล้บ้านค่ะ
ไกลมาก
อันดับที่สองก็คือมีสาขาที่หนูอยากจะเรียน แล้วก็หนูศึกษาค่ะ
อืม
ในเว็บไซต์อะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็ เออ มันตรงดี ตรง target เรา
แล้วสาตอนตอนนี้สาขาอะไรนะคะ
สื่อสารมวลชนค่ะใช
อ่าสื่อสารมวลชน่ ทำไมอ่าตอนที่เราเข้ามาสมัครเนี่ยพี่อยากรู้ว่า สมัครยากไหม
ไม่ยากนะคะ
แล้วเราได้ข้อมูลจากการสมัครมาจากช่องทางไหนบ้างฮะ
เอ่อ Facebook ค่ะ
Facebook เป็นหลักๆเนาะอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
มาถามถึง อ่าการประกวดดีกว่า RMUTR Star สองพันยี่สิบสอง เนาะ
ได้ค่ะ
บรรยากาศตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
เอาที่ศาลายาใช่ไหมคะ ที่ประกวดเวทีใหญ่
ใช่ใช่
ก็ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าหนูเอ่อเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกเลย
ครับผม
รู้สึกตื่นเต้น แต่ก็ต้องทำออกมาให้มันดี
อืม แล้วแล้วตอนที่เราเก็บตัวเนี่ย เรา สนุกไหม เราเราทำอะไรบ้างดีกว่าตอนเก็บตัว
เก็บตัวเหรอคะ
อืม
เก็บตัวก็ ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ
เอ้า
ซ้อม blocking
ซาวกิ้งอ่ะอะไรอีกคะ ติ๊กตอกการโพสท่าต้องมีแหละอ่ะ
อ่าใช่ใช่ มีเอ่อที่ที่เขาเป็นมิสแกรนด์มาสอนโพสท่า
ครับผม
สอนการเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการตอบคำการตอบคำถามอ่ะแล้วแล้วเอ่อใช้เวลากี่วันฮะเราเก็บตัวกี่วันนะจำได้ไหม
กับคำถามใช่ เก็บตัวเอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้
อ่ะอย่างไม่เป็นไร
เพราะว่าจะมีรอบแบ่งอะค่ะ เดือนนี้เก็บตัวแล้วก็อีกเดือนหนึ่งประกวด
อ๋อ อืมเอาเอาเก็บตัวตอนประกวดอ่ะ ก่อนก่อนก่อนเอ่อก่อนขึ้นเวทีจริง
ก่อนขึ้นเวทีจริง
ใช่
ก็ไม่ได้เอ่ออันนั้นก็แค่ไปเตรียมตัวซ้อม blocking เวทีจริงใช่ค่ะ
แล้วก็มีพี่มาสอนเรามามาพูดคือว่าคิวประมาณไหนอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วตอนที่เราประเอ่อซ้อมเรามีปัญหาเรามีอุปสรรคอะไรไหมพี่อยากรู้มากเลยตอนนี้
อุปสรรคของหนูก็คือการเดินเนี่ยแหละค่ะ
การเดินทำไมล่ะ
เพราะว่าเอ่อหนูเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะในการเดิน
แน่ใจไม่มั่นใจนะ
ใช่เพราะหนูไม่ได้เรียนเดินแบบมาอะไรเงี้ยค่ะ คือจริตของเดินแบบสายประกวดอะไรเงี้ยก็จะมี
อืมอืมแต่ มันพี่ดูพี่ดู เอ็ม วี เนาะไม่ใช่ เอ็ม วี โปรโมทของดาวเดือนนะที่ที่เราใส่ชุดอะไร Save World อ่ะ
อ๋อ
เห็นหนูแบบคิดท่าเองอะไรเองแบบอันอันนั้นมีใครช่วยคิดไหมหรือว่าเรากับเพื่อนคิดกันเอง
อ๋อใช่ ช่วยช่วยกันค่ะ แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงไปช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วยช่วยกันคิด
สนุกไหมการประกวด
มากค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีการประกวดนี้หนูก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นไปเดินแบบนี้ที่ไหนค่ะ
พี่อยากรู้ว่าความรู้สึกก่อนประกวดกับหลังประกวดเนี่ย
อ๋อต่างกันมากค่ะ
ต่างกันเนาะ
ใช่
ต่างกันยังไงดีกว่าอ่ะ
ก่อนประกวดเนี่ยตื่นเต้นค่ะ กดดันว่าอันดับแรกเลยคือเราจะทำออกมาได้ดีไหม
อืม
เราจะตอบคำถามได้ไหม
อืม
เราจะเดินสะดุดหรือเปล่า เพราะว่าส้นสูงเราก็ยังไม่ชินใช่ไหมคะ
อืม
แล้วพอประกวดเสร็จหลังจากประกวดเสร็จก็คือโล่งมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีแล้ว ใช
แล้ว
่
หลังจากนี้ดีกว่าหลังจากนี้เนี่ยเราเราเป็นนักศึกษาต้นแบบแล้วเราเราจะใช้ในช่องทางเนี้ยทำอะไรต่อบ้างครับ
ค่ะอาจจะเนี่ยแหละค่ะการที่เราเล่นโซเชียลใช่ไหมคะใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ค่ะลงอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับมหาลัยเช่นเอ่อวันที่สามกรกฎานี้จะมีการเปิดภาคเรียนเราก็จะลงว่าอ่าพบกันนะคะวันที่สามกรกฎาคมเปิดภาคเรียนเป็นการเตือนน้องๆค่ะว่าอย่าลืมนะเราต้องมามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวพี่ให้หนูพูดเกี่ยวกับเชิญชวนมาเรียนที่มอดีกว่า
อาค่ะก็อยากจะชวนชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ค่ะมหาลัยนี้นะคะอยู่กันแบบครอบครัวค่ะแล้วก็สังคมในมหาลัยเนี่ยรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะคือเป็นกันเองค่ะมหาลัยของเรานะคะเอ่อเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทันสมัยแล้วก็มีสื่อในการเรียนการสอนที่ดีค่ะมีอาจารย์ที่ดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามของตัวน้องหน่อยนิดนึงครับ
ค่ะ Facebook นะคะแจนออนนิค่ะ จะเป็น O R แล้วก็ N I I ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ จะเป็นแจนใสค่ะ ขึ้นด้านล่าง
พิมพ์นะแจนใสเลยขึ้นด้านล่างนะครับติดตามเลยนะฮะ
ได้ ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลย
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสัมภาษณ์น้องแจนวันนี้นะครับ สนุกกันไหมเอ่ย ส่วนเพจประชาสัมพันธ์นะฮะฝากติดตามกันด้วยนะครับ ทาง Facebook เนาะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ ส่วน ไอ จี TikTok นะครับ พิมพ์เลยครับ rmutr dot pr นะครับ แล้วก็อย่าลืมผลงานของน้องแจนนะครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับผม ครับ บ๊ายบายครับผม
Three, two, one.
Okay.